วันนี้นะคะหลิงก็มีเซอร์ไพรส์วัน Valentine's Day เราเตรียมของบางอย่างเพื่อที่จะ celebrate this festival together นะคะ รอดูกัน
น้องออมพี่มุ้ยขอรบกวนเวลาน้องออมแป๊บหนึ่งได้ไหม พี่มุ้ยจะให้ออมกับข้าวตูมานี่หน่อยลูก พอดีเดี๋ยวก็คือเดี๋ยวหลังเบรกอ่ะเดี๋ยวมันจะมีซีนที่ถ่ายซ่อมพี่มุ้ยก็เลยจะเปิดคลิปให้ดูมาเขาอยากแบบแก้อะไรบ้าง เข้าไปดูห้องนี้ก่อน เดี๋ยวพี่มุ้ยขอคุยกับข้าวตูนี้ก่อนแต่ว่าออมเข้าไปรอนี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวเอาทีละคน
ฮัลโหล คุณพี่คะ พี่อยู่จังหวัดอะไรคะ เข้ามาเลยอยู่กาฬสินธุ์
อย่ามาล้อเล่นกับระบบนะห้ามใจเธอไม่ไหวแล้ว
Happy Valentine's Day
ขอบคุณนะคะ
ใจฉันแบบนี้รู้ตัวอีกทีเดียวจะเพลอ
เป็น Valentine's แรกของเรานะคะ ก็เลยตั้งใจ เตรียม อะไรพิเศษพิเศษมาเซอร์ไพรส์นะคะ ซึ่งสิ่งนี้น้องออมก็น่าจะ ชอบเพราะน้องชอบกินขนมกินเลยเหรอ
เธอเลยว่าใจฉันมันไม่แข็งแรง ยิ่งเธอมาแกล้งยิ่งทำให้หวั่นไหว ก็มันแอบคิดอยู่รู้ว่าควรต้องห้ามใจแต่ทำยังไงมองตาของเธอทีไรมันลืมห้ามทุกที
ก็ นี่แหละเตรียมของขวัญพิเศษมา ใช้เวลากับน้องออม
คือจะบอกว่าเราอยู่ด้วยกันมาปีกว่าป่ะ เออเราดีใจมากที่มีคุณเป็น partner แล้วก็ขอให้เราได้อยู่ด้วยกันไปยาวๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ห้ามใจเธอไม่ไหวแล้วก็เธอน่ารักอะจะต้านทานยังไงไหว อย่ามาเล่นกับใจฉันแบบนี้รู้ตัวอีกทีเดียวจะเพ้อใจ อย่ามาแกล้งมาหยอกมาทำให้คิดไกล ก็ฉันน่าจริงจัง